พระเจ้าแตงหวาน บางแห่งบอกว่าชื่อสมเด็จพระองค์ชัย หรือที่รู้จักกันในนามว่าพระบาทกมรเตง อัญศรีสุริโยพันธุ์ พระเจ้าแผ่นดินของกัมพูชาสมัยพระนครหลวง กล่าวกันว่าพระองค์คือผู้โค่นล้มราชวงศ์วรมันของขอมสมัยพระนคร แต่เรื่องราวของพระองค์นั้นเท่าที่ค้นพบข้อมูล ส่วนใหญ่จะออกแนวตำนานเสียมากกว่า ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับพระองค์นั้นจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันเลยครับ ในราชพงศาวดารกัมพูชาที่แปลโดยนายพันตรีหลวงเรืองเดชอนันต์ ทองดี ธนรัตน์ระบุว่าเริ่มเรื่องกล่าวถึงดาบสองค์หนึ่งจำศีลอยู่ที่เขาบาสิทธิ แล้วลาจากเพศฤาษีมาได้หญิงคนหนึ่งเป็นภรรยา อยู่มานะครับภรรยาก็มีครรภ์อดีตฤาษีก็เกิดเบื่อหน่ายในวัฏสงสาร จึงกลับไปจำศีลภาวนาเป็นฤาษีดังแต่ก่อน แล้วก็สั่งกับภรรยาว่าถ้าคลอดบุตรออกมาเป็นชายแล้ว อยากจะรู้จักเราผู้เป็นบิดาให้นำไม้เท้าที่มอบให้ไว้นี้เป็นเครื่องหมาย แล้วไปเที่ยวตามหาเรา เมื่อได้เห็นของสำคัญก็จะได้รู้จักกัน ฝ่ายภรรยาอุ้มท้องจนครบก็คลอดบุตรออกมาเป็นชาย พอบุตรเจริญวัยขึ้นก็ถามหาบิดาของตน มารดาก็แจ้งว่าบิดาไปจำศีลถือเพศฤาษีอยู่ในป่าเขา ถ้าลูกอยากพบก็เอาไม้เท้านี้ไปตามหา ฝ่ายบุตรก็ได้สาะหาบิดาไปตามเขาต่างๆ จนถึงเขาบาสิทธิก็ได้พบกับฤาษีผู้เป็นบิดา เมื่อฤาษีเห็นไม้เท้าก็สำคัญรู้ว่าเป็นบุตรของตน ฤาษีได้ไต่ถามทุกสุขทางบ้านแล้วจึงกล่าวว่าบัดนี้บุตรก็ได้มาพบกับบิดาแล้ว และเวลานี้บุตรก็มีอายุมากแล้ว ควรจะกลับไปทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างบ้านเมือง เพื่อจะได้ปฏิบัติดูแลมารดา ว่าแล้วนะครับฤาษีก็ส่งเมล็ดแตงให้3เมล็ด บอกให้นำไปปลูกจะได้ประโยชน์มาก แล้วฤาษีผู้นั้นก็เดินเข้าป่าตามวิสัยของฤาษีต่อไป เมื่อบุตรชายนะครับได้เมล็ดแตงมาแล้วก็กลับคืนบ้าน ก็พบว่ามารดานั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว เขาจึงได้ลงมือทำไร่โดยนำเมล็ดแตงจากบิดามาลงปลูก ต่อมาแตงนั้นก็ออกผล มีรสโอชายิ่งนัก ไม่มีแตงใดจะมีรสหวานเทียบเท่าได้ จนชาวบ้านเรียกบุตรชายของฤาษีว่าตาแตงหวาน ในราชพงศาวดารกัมพูชาระบุต่อไปว่า อยู่มามีกระบือของชาวบ้านได้เข้ามาในไร่แตง ตาแตงหวานคว้าได้เหล็กก้อนหนึ่งก็ขว้างไป ถูกกระบือนั้นทะลุตลอดตัวออกไปอีกด้าน กระบือนั้นก็ตาย อันก้อนเหล็กนั้นจะได้แต่ฤาษีหรือที่ไหนก็ไม่ปรากฏ เจ้าของกระบือนำความไปฟ้องต่อตุลาการ เมื่อตาแตงหวานถูกจับไปศาลก็นำแตงไปถวายพระเจ้าแผ่นดินด้วย พร้อมกับกราบทูลข้อความให้ทรงทราบทุกประการ พระเจ้าแผ่นดินจึงให้ตาแตงหวานนั้นนำก้อนเหล็กมาขว้างใส่กระบือให้ดูจะๆและก้อนเหล็กนั้นก็ทะลุตัวกระบือเหมือนครั้งก่อนจากนั้นพระเจ้าแผ่นดินทรงเสวยแตงที่นำมาถวายก็ทรงรู้สึกว่ามีรสหวานยิ่งนักจึงมีพระราชดำรัสสั่งว่าตั้งแต่นี้ต่อไปอย่าให้ผู้ใดผู้หนึ่งไปเก็บแตงนั้นไปบริโภคอีกเด็ดขาดให้เก็บมาถวายพระองค์อย่างเดียวเท่านั้นหลังจากสั่งแล้วพระองค์ก็สั่งให้ช่างตีเหล็กตีเหล็กก้อนของนายแตงหวานเป็นหอกเล่มหนึ่งแล้วก็พระราชทานให้แก่นายแตงหวานไปพร้อมกับสั่งว่าถ้าผู้ใดผู้หนึ่งบังอาจเข้าไปในไร่แตงให้ฆ่าด้วยหอกนี้ได้โดยไม่ต้องมีโทษทัณฑ์แต่อย่างใดฝ่ายตาแตงหวานนั้นก็น้อมรับคำสั่งเฝ้ารักษาไร่แตงอย่างกวดขันและเก็บแตงหวานนั้นนำไปถวายพระเจ้าแผ่นดินอยู่เสมอมิได้ขาดจนแตงนั้นหมดต้นยังคงเหลือแต่ผลเดียวเท่านั้นที่จะต้องรักษาเอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปในเวลานั้นกษัตริย์ได้เสด็จประพาสป่าเพื่อให้สบายใจเมื่อเสด็จมาถึงป่าแห่งหนึ่งนะครับอยู่ข้างเหนือของไร่ตาแตงหวานนั้นก็มีดำรัสสั่งให้หยุดพักโยธาเมื่อถึงเวลากลางคืนพระองค์กับมหาดเล็กสองคนก็เข้าไปในไร่แตงหวานเพื่อลองใจฝ่ายตาแตงหวานเห็นคนแอบเข้ามาในไร่ยามค่ำคืนเช่นนี้ก็คิดว่าคงจะเป็นโจรมาขโมยลูกแตงสำคัญจึงใช้หอกนั้นนะครับพุ่งเข้าไปถูกตัวกษัตริย์สิ้นพระชนม์ในทันทีมหาดเล็กสองนายที่ตามมาก็ร้องบอกว่ามิใช่คนอื่นคือพระเจ้าอยู่หัวของเราเมื่อตาแตงหวานนะครับทราบความดังนั้นก็ตกใจยิ่งหนักจึงช่วยกันนำพระศพกลับมาพลับพลาที่ประทับเมื่อรุ่งขึ้นเสนาบดีราชปุโรหิตทั้งปวงเมื่อทราบข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ประชุมปรึกษาหารือกันว่าพระบรมวงศ์ก็สิ้นสุดแต่เพียงนี้แล้วและเห็นพ้องต้องกันว่าตาแตงหวานมีบุญเป็นมหัศจรรย์จึงเห็นพ้องต้องกันที่จะอัญเชิญตาแตงหวานขึ้นเป็นกษัตริย์ตอนแรกนะครับตาแตงหวานนั้นไม่ยอมรับกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการเป็นกษัตริย์หรอกเพราะเคยอยู่แต่ในป่าได้ยินเสียงนกเสียงกามฤคีมฤคากบเขียดคังคกก็เป็นสุขสบายพอแล้วบรรดามุขมนตรีจึงว่าข้อนั้นไม่เป็นไรขอแต่ให้รับเป็นกษัตริย์เถิดอันเสียงปักสีปักษามฤคีมฤคานั้นตกเป็นภาระของเราเองจะจัดทำให้สมตามปรารถนาว่าแล้วก็พากันแห่ตาแตงหวานเข้าสู่พระราชวังแล้วจัดพิธีราชาภิเษกเป็นกษัตริย์สืบไป ส่วนข้อมูลในประชุมพงศาวดารภาคที่ 71 เกี่ยวกับพงศาวดารเขมรระบุคล้ายกันแต่ต่างตรงที่ว่ามารดาของท่านแตงหวานเดินเข้าป่าไปกับพ่อแม่จากนั้นหลงป่าจึงได้ไปกินน้ำปัสสาวะของฤาษีจนต่อมาเกิดตั้งครรภ์เมื่อบุตรคลอดออกมาได้ขอมารดาไปตามหาพ่อจึงไปเจอฤาษีผู้เป็นพ่อฤาษีนั้นได้ฝึกฝนวิชาพร้อมกับให้เหล็กตีก้อนหนึ่งมาประสิทธิ์เป็นเหล็กกายสิทธิ์ให้แก่กุมารผู้เป็นบุตรรักษาไว้สำหรับป้องกันตัวและยิ่งกว่านั้นอาจแก้พิษซึ่งยาเบื่อเมาให้กลายเป็นดีมีโอชารสหวานดีบริโภคได้แล้วพระฤาษีจึงให้กุมารเอาเหล็กกายสิทธิ์นั้นกลับไปหาแม่แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านคนในครอบครัวของเขาก็เสียชีวิตหมดแล้ว บุรุษผู้นั้นจึงทำไร่ข้าวโพดข้าวฟ่างเลี้ยงชีวิต เวลาวันหนึ่งนะครับ บุรุษนั้นเอาเหล็กหนุนนอนอยู่ แล้วบุรุษนั้นลุกจากที่นอนออกไปดูแลผลไม้ในไร่ของตนซึ่งปลูกไว้ ภายหลังมีกาตัวหนึ่งบินไปกินแตงที่อื่น แล้วก็บินเข้าไปในที่นอน ขึ้นไปอยู่บนก้อนเหล็กกายสิทธิ์ แล้วถ่ายอุจจาระเป็นเมล็ดแตงติดอยู่กับก้อนเหล็กนั้น แล้วก็บินไป บุรุษนั้นกลับมาเห็นเมล็ดแตงติดอยู่กับก้อนเหล็ก ก็เอาไปปลูกไว้ ต่อมาก็งอกขึ้นจนมีผล บุรุษนั้นก็เก็บเอามากิน มีรสโอชายิ่งนัก เพราะเหตุนั้นจึงได้นามชื่อว่าบุรุษแตงหวาน รายละเอียดต่อมาก็จะคล้ายกับฉบับของพันตรีทองดีธนรัตน์นะครับ แต่ในตอนสุดท้ายนั้นระบุว่าเมื่อกษัตริย์ได้แต่งตั้งบุรุษแตงหวานเป็นผู้ดูแลไร่แตงแล้ว ก็คิดคึกขนองพระทัยนะครับ จะไปไร่แตงเพื่อลองใจบุรุษนั้นดู จึงพาอำมาตย์ไปไร่แตงในยามราตรี บุรุษแตงหวานนะครับ ก็สำคัญว่าโจรลอดรั้วเข้าไป จึงจับได้หอกนั้นพุ่งเข้าไปถูกพระมหากษัตริย์ถึงแก่พิลาไลยเสนามนตรีทั้งปวงจึงไปซักถามบุรุษแตงหวาน บุรุษแตงหวานบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นกษัตริย์จึงลงมือไป ฝ่ายเสนามนตรีจึงปรึกษากันว่าบุรุษแตงหวานไม่มีโทษ จึงอัญเชิญพระศพพระมหากษัตริย์ไปสู่พระนคร จากนั้นก็ปรึกษากันว่าพระกษัตริย์องค์นี้ไม่มีพระราชวงศานุวงศ์ที่จะครองราชสมบัติ พวกเราจงจัดแจงราชรถไป ถ้าผู้ใดมีบุญญาธิการควรจะครองราชสมบัติเป็นสมมุติเทพกษัตริย์ปกป้องอาณาประชาราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขได้ก็ให้ราชรถจงไปเกยผู้นั้นเถิด จนสุดท้ายราชรถก็ตรงไปที่อยู่ของบุรุษแตงหวาน ฝ่ายเสนามนตรีทั้งปวงก็อัญเชิญบุรุษแตงหวานขึ้นสู่ราชรถกลับเข้าสู่พระนคร ราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ ทรงพระนามว่าพระเจ้าสุริโยพันธ์ครอบครองอินทปัตมหานคร และหอกกายสิทธิ์ซึ่งเป็นของพระเจ้าแตงหวานแต่เดิมนั้น ก็ยังปรากฏอยู่จนทุกวันนี้ ทีนี้นะฮะข้อมูลในพระราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาที่นิพนธ์โดยสมเด็จนักองค์เองได้กล่าวไว้ว่าสมเด็จพระองค์ชัยหรือพระเจ้าแตงหวานนี้เป็นปฐมกษัตริย์ต้นราชวงศ์ของราชสกุลนโรดมและทรงเป็นผู้สร้างพระแสงหอกลำแพงชัยอันเป็นเครื่องราชกกุธภัณฑ์ที่สำคัญมากที่สุดของอาณาจักรกัมพูชาคู่กับพระขันราชพระเจ้าแตงหวานนี้มีชื่อเดิมว่าองค์ชัยพระราชบิดาเป็นเจ้าชายเชื้อพระองค์แห่งอาณาจักรจามปาเมื่อครั้งพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรพระนครยกทัพหลวงจากลพบุรีเข้าโจมตีเมืองพระนครหลวงได้คืนจากพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรจามปาที่ปกครองพระนครหลวงแล้วยกทัพหลวงบุกต่อไปถึงอาณาจักรจามปาจนมีชัยชนะสามารถผนวกดินแดนจามปาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิได้เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะเหนือจามปาพระองค์ได้กวาดต้อนเชื้อพระวงศ์จามปารวมถึงไพร่ทาสชาวจามปาเข้าเป็นเฉลยเกณฑ์เป็นแรงงานสร้างปราสาทหินเจ้าชายปทุมะแห่งจามปาผู้เป็นพระราชบิดาได้ถูกกวาดต้อนมาในครั้งนี้ด้วยเป็นเชื้อพระวงศ์ที่สวามิภักดิ์จึงได้รับการดูแลเยี่ยงเฉลยศักดิ์ต่อมาพระองค์ได้ทูลขอเสด็จออกบวชเป็นพราหมณ์ขึ้นไปบำเพ็ญตบะอยู่บนภูเขาพนมกุเลน ส่วนพระนางโสภาวดี พระชายาทรงพระครรภ์ปลอมปนพระองค์อยู่กับเชลย เมื่อพระนางคลอดบุตรตั้งชื่อว่าองค์ชัย เป็นเด็กฉลาดและมีบุญญาธิการมาก พออายุได้7 ปี มารดาให้ออกตามหาบิดาที่ออกบวชอยู่บนเขา บิดาได้มอบเมล็ดแตงให้3เมล็ด และเหล็กอีกก้อนหนึ่ง ชื่อว่าเป็นของวิเศษ องค์ชัยได้นำเมล็ดแตงมาปลูก ต่อมาเด็กเลี้ยงวัวมาเก็บกิน พบว่ารสชาติดี มีรสหวานฉ่ำ องค์ชัยจึงหวงแตงนั้นมาก วันหนึ่งมีวัวจะมากินแตงที่ปลูกไว้ องค์ชัยได้นำเหล็กที่บิดามอบให้ขว้างใส่วัวจนทะลุจนวัวตาย จากนั้นเรื่องราวก็จะคล้ายกับตำนานสองเรื่องที่เล่ามานะครับ กษัตริย์ก็จะให้เฝ้าสวนแตง จากนั้นกษัตริย์ก็เข้าไปในไร่แตงยามค่ำคืน ตาแตงหวานนี้ก็ซัดหอกใส่ จนต่อมาเสนาอมาตย์ก็ยกให้เป็นกษัตริย์ และก็ทรงรับพระนางจันทรวรเทวี พระราชธิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 เป็นอัครมเหสี อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพระเจ้าแตงหวานจากพงศาวดารกัมพูชา และตำนานฉบับต่างๆ ที่รวบรวมมาเล่าให้ฟัง จะเห็นได้ว่านะครับ ส่วนใหญ่มันจะออกแนวตำนานจักรวงๆเสียมากกว่านะครับ ก็ขอให้ผู้ฟังพิจารณากันเองก็แล้วกันนะครับ มันก็มีคำถามต่อมานะครับว่าพระเจ้าแตงหวานนั้นเป็นใครกันแน่ในประวัติศาสตร์ อันที่จริงนะครับก็ไม่สามารถที่จะฟันธงลงไปได้ว่าพระเจ้าแตงหวานในตำนานของราชพงศาวดารนั้น คือกษัตริย์องค์ใดในประวัติศาสตร์กัมพูชาสมัยพระนครกันแน่ เนื่องด้วยหลักฐานนั้นแทบจะไม่มี และพงศาวดารของกัมพูชาเองที่จะมีการจดบันทึกตามแบบอย่างประวัติศาสตร์จริงๆ ก็เป็นยุคหลังของพระเจ้าแตงหวานลงมานั่นเอง จิตร ภูมิศักดิ์เคยมองตามนักวิชาการฝรั่งว่าน่าจะเป็นพระเจ้าอินทรวรมันที่ 3 หรือศรีนนทรวรมัน ซึ่งขึ้นครองราชย์เมื่อราวพ.ศ. 1838 ถึง 1850 ส่วนเรื่องที่ว่าพระเจ้าศรีนนทรวรมันขึ้นครองราชย์นั้นยังเป็นที่สงสัยอยู่ว่าขึ้นด้วยวิธีใด เพราะจากการค้นคว้าศิลาจารึกเมื่อเร็วๆนี้ ปรากฏว่าพระเจ้าชยวรมันที่ 8 ไม่ได้ถูกปรงพระชนหากแต่เวนสมบัติให้พระเจ้าศรีนนทรวรมันผู้เป็นลูกเขย ทั้งที่ตนเองก็มีลูกอยู่แล้ว เรื่องนี้จิตวิเคราะห์ว่าน่าจะถูกลูกเขยจี้ให้ลงจากบัลลังก์ ทั้งในบันทึกของจูต้ากวานยังระบุว่าโอรสของชยวรมันที่ 8 นั้นพยายามที่จะยึดอำนาจคืน แต่ก็ไม่สำเร็จจึงถูกตัดนิ้วเท้าและเอาไปขังไว้ แต่เรื่องนี้ก็ไม่มีการยืนยันแน่ชัดนะครับ เพราะมีข้อขัดแย้งมากมายกับช่วงเวลานี้ หรือบ้างก็ว่าการรัฐประหารครั้งนี้เกิดขึ้นจากสาเหตุของศาสนาที่ปะทะกัน ก็คือพราหมณ์อำนาจเก่ากับพุทธหินยานอำนาจใหม่ บางข้อมูลก็บอกว่าตาแตงหวานยึดอำนาจจากพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 นักวิชาการเชื่อว่านะครับการเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าตรัสซอกประแอมไม่ใช่เหตุบังเอิญขนาดนี้แต่มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนและมีการเตรียมการไว้โดยหลังจากที่พระปทุมราชาพระราชบิดาของตาแตงหวานและเชลยทาสชาวจามปาที่ต้องการยึดอำนาจคืนเพื่อปลดแอกจากพวกชนชั้นปกครองก็เพราะว่าหลังจากที่ทำสำเร็จแล้วการเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าตรัสซอกพระแอมได้ทำการกวาดล้างกลุ่มอำนาจเก่าจนเกือบสิ้นอีกข้อมูลก็ระบุว่าได้เกิดการลุกขึ้นของชนชั้นทาสในเมืองพระนครหลวงเนื่องจากการถูกบังคับกดขี่ใช้แรงงานอย่างหนักจากชนชั้นปกครองในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันประเมศวรเอกสารเขมรระบุว่าทรงปกครองโดยไม่ชอบธรรมทำให้บ้านเมืองเกิดกลียุคข้อมูลจากบันทึกของโจต้ากวนทูตชาวจีนที่เข้ามาในเมืองพระนครได้บันทึกว่าในเมืองมีทาสมากกว่านายทาสซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมทาสนะครับถึงกล้าลุกฮือขึ้นก่อจลาจลเพื่อปลดแอกจากชนชั้นปกครองจากนั้นทาสได้ร่วมกันสังหารนายทาสจนบาดเจ็บล้มตายลงเป็นอันมากและก็ต่อมานะครับหลังจากนั้นก็ได้ปรากฏพระนามกษัตริย์พระองค์ใหม่มีพระนามว่าพระบาทศรีสุริโยพันธ์หรือพระเจ้าแตงหวานซึ่งกษัตริย์พระองค์ใหม่ทรงนับถือพุทธศาสนาและยกเลิกประเพณีการสร้างปราสาทหินเพื่อถวายแด่เทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์พระเจ้าแตงหวานเกิดและโตในอาณาจักรขแมร์ในฐานะชนชั้นกสิกรซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่บรรดาทาสชาวจามเลือกที่จะยกพระเจ้าแตงหวานขึ้นเป็นกษัตริย์เพราะพระองค์สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์จามพงศาวดารกล่าวว่าพระเจ้าแตงหวานทรงซัดพระแสงหอกลำแพงชัยถูกพระเจ้าชัยวรมันประเมศวรถึงแก่สวรรคตบรรดาขุนนางจึงยกพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ซึ่งพระองค์ไม่ใช่คนในราชวงศ์หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับกษัตริย์ในราชสกุลมหินทรปุระและเป็นเรื่องยากที่บรรดาขุนนางที่ภักดีกับกษัตริย์องค์ก่อนนั้นจะยกคนที่สังหารกษัตริย์ขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่อย่างง่ายๆเว้นแต่มีการก่อกบฏยึดอำนาจขุนนางจึงต้องจำยอมสวามิภักดิ์และพระเจ้าแตงหวานก็ถือว่าเป็นผู้โค่นล้มราชวงศ์วรมันลงส่วนในประวัติศาสตร์กัมพูชานะครับของเดวิดเซนเลอร์ระบุว่าอาจกล่าวได้ว่าประวัติศาสตร์กัมพูชาช่วงนี้มีหลักฐานบันทึกไว้น้อยที่สุดแต่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายจนเมื่อปรากฏหลักฐานมากขึ้นจนเป็นที่เชื่อถือได้ในราวค.ศ. 1500 หรือประมาณนั้นแล้วจึงเห็นได้ชัดว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ดี.จี. ฮอลล์นะครับนักประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระบุว่าสมัยนี้เป็นสมัยที่มืดมนที่สุดเพราะหาหลักฐานอะไรไม่ได้เลยในช่วงเวลานี้ไม่รู้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้รู้แต่เพียงว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างประเพณีการจารึกบนศิลาก็พลอยยุติลง เอาละครับเราก็จะเห็นว่านะครับข้อมูลนะครับในเชิงประวัติศาสตร์ หรือการวิพากษ์ประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับตำนานของพระเจ้าแตงหวานนะครับหรือเหตุการณ์ในช่วงเวลานี้ มันก็ดูจะสับสนอยู่ทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันมืดมนเป็นยุคที่มืดมนของประวัติศาสตร์กัมพูชานั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาหลักฐานจากอะไรมาอ้างกันแน่นะครับ และก็ยังมีคำถามต่อไปว่าสรุปแล้วท่านเป็นใครกันแน่ในประวัติศาสตร์อันมืดมนนี้ ก็ขอให้ผู้ฟังนะครับหรือผู้รู้นะครับแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผม และหลังจากยุคพระเจ้าแตงหวานลงมานะครับ อาณาจักรกัมพูชาเองนะครับหรือเขมรโบราณนะครับ ก็มีปฏิสัมพันธ์กับอยุธยากองทัพอยุธยานะครับได้ยกทัพเข้าโจมตีอาณาจักรเขมรด้วยนะครับ และทั้งสองอาณาจักรนี้มันอยู่ใกล้กันครับ ก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กันธรรมดา จนเรื่อยมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์เลยทีเดียว เอาละครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวประวัติของพระเจ้าแตงหวาน หรือพระบาทกมรเตงอันศรีสุริโยพันธ์นะครับ ที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้ จะเห็นได้ว่านะครับบันทึกที่เกี่ยวกับพระองค์นั้นส่วนใหญ่จะออกแนวตำนานมากกว่านะครับ เพราะนักวิชาการเองก็มองว่าช่วงนี้หาหลักฐานยากมากๆ จริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างกับอารยธรรมของขอมสมัยหลังพระนคร ที่ยุติหรือเสื่อมอำนาจลง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องนี้ก็อาจจะทำให้หลายคนต่อยอดนำไปวิเคราะห์กันต่อไป ก็หวังว่าเรื่องในวันนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกคนทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ